สวัสดีค่ะ Art Room by ครูแพ็คค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับ Art Room by ครูแพ็คค่ะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณครูก็ยังคงมีวิธีการวาดภาพและระบายสีสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคย แต่กิจกรรมในสัปดาห์นี้จะเป็นอะไรนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เส้นและสีตอนที่หนึ่ง อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ ดินสอ สีไม้ และไม้บรรทัดค่ะ เอาละค่ะ เมื่อคุณครูพร้อมแล้ว อุปกรณ์พร้อมแล้ว งั้นเราไปวาดรูปไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูแพ็กจะวาดรูปสามเหลี่ยมค่ะ โดยใช้ไม้บรรทัดค่ะ เส้นที่เราใช้ร่างด้วยเส้นดินสออ่อนๆนะคะ ก็คือไม่กดน้ำหนักมือจนมากเกินไปนะคะ ให้เส้นนั้นเป็นเส้นร่างอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไม้บรรทัดวางในลักษณะนี้แล้วขีดเส้นนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสามด้านเลยค่ะ เราจะมาขีดเส้นต่อกันอีกนิดนึงเพื่อให้ได้รูปทรงสามเหลี่ยมค่ะเด็กๆทั้งสามด้านเลยนะคะ โดยขีดจากมุมของสามเหลี่ยมเส้นหนึ่งไปหาอีกเส้นหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ วางไม้บรรทัดให้พอดีกับมุมของสามเหลี่ยมนะคะ แล้วลากเส้นเข้าหากันทุกมุมเลยค่ะ นักเรียนจะได้สามเหลี่ยมเพิ่มมาอีกนะคะ ทั้งหมดอีกสามด้านค่ะ ค่อยๆขีดเข้าหากันนะคะ และจะได้สามเหลี่ยมเล็กๆอีกหนึ่งอันตรงกลางค่ะ สีที่เราจะใช้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าเราจะยืนพื้นการผสมสีที่แม่สีของเราได้แก่แดง น้ำเงิน แล้วก็เหลืองอีกเช่นเคย ต่อด้วยแม่สีขั้นที่สองค่ะ ครูวางสีม่วงเอาไว้ตรงกลางระหว่างสีแดงและสีน้ำเงินค่ะ และวางสีส้มนะคะ เอาไว้ระหว่างสีแดงและสีเหลืองค่ะ และสีสุดท้ายนั่นก็คือสีเขียวค่ะ วางไว้ระหว่างสีเหลืองและสีน้ำเงินค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มระบายสีกันเลยดีกว่าค่ะ ในครั้งนี้คุณครูแพ็คจะใช้ไม้บรรทัดนะคะเด็กๆ ช่วยในการระบายสีค่ะ เรามาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สังเกตวิธีการจับดินสอสีนะคะ เราจะจับดินสอสีให้ถนัดมือโดยไม่จับดินสอสียาวหรือสั้นจนเกินไป ไม้บรรทัดจะวางกั้นอยู่ตรงบริเวณเส้นค่ะลูก หรือขอบของภาพที่เรากำลังระบาย เพื่อกั้นไม่ให้สีที่ระบายอยู่นั้นออกไปนอกบริเวณที่เราไม่ต้องการระบายค่ะ และอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้นิ้วกั้นเอาไว้ก็ทำได้เช่นกันค่ะ ทำเช่นเดียวกันกับสีแดงนะคะ คุณครูจะขีดเส้นเอาไว้รอบๆภาพที่ต้องการระบายก่อนนะคะ แล้วจึงค่อยๆระบายสีลงไปบริเวณตรงกลางของภาพนะคะ ระบายซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อให้น้ำหนักของสีนั้นแจ่มชัดหรือคมชัดมากขึ้น ตามด้วยสีเหลืองค่ะ ทำเช่นเดียวกันกับสีน้ำเงินและสีแดงนะคะ ต่อไปค่ะ สีเขียวค่ะ ใช้วิธีการเช่นเดียวกันกับที่เราระบายแม่สีเลยนะคะ ยังคงใช้ไม้บรรทัดสำหรับกั้นขอบเขตหรือบริเวณที่เราระบายสีได้เช่นเคยค่ะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขีดเส้นนะคะ ให้สีตัดกันในบริเวณนี้ค่ะ ต่อไปเลยนะคะ คุณครูจะใช้สีเขียวค่ะ ขีดเป็นเส้นเฉียงๆ ตามแนวของเส้นสามเหลี่ยม สีน้ำเงินนะคะ คุณครูจะค่อยๆขีดช้าๆนะคะ แล้วก็ขีดซ้ำๆไปพร้อมๆกับการขยับไม้บรรทัดทีละเล็กทีละน้อยค่ะ เพื่อให้เราได้เส้นตรงค่ะ ที่มีความหนา เราก็จะเห็นเส้นสีเขียวขนาดหนาจากการใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นซ้ำๆค่ะ ขีดไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มทั้งสามเหลี่ยมนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูแพ็คใช้สีน้ำเงินค่ะ ทำเช่นเดียวกันกับสีเขียวค่ะ ต่างกันก็แค่ นี่คือด้านของสีเขียวค่ะ เราจะขีดไปในทิศทางเดียวกัน ระหว่างที่ขีดซ้ำไปซ้ำมา เราก็ขยับไม้บรรทัดทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ก็คืออย่าขยับมากจนเกินไป เราจะได้เส้นสีน้ำเงินเข้มหนาๆนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นบริเวณที่สีเขียวและสีน้ำเงินตัดกันไหมคะ บริเวณนั้นจะกลายเป็นสีเขียวเข้มหรือว่าสีเขียวน้ำเงินนั่นเอง ก็คือสีเขียวเขาจะมีน้ำหนักที่เข้มขึ้น เมื่อผสมหรือซ้อนทับกันกับสีน้ำเงิน ทำเช่นเดียวกันในสีต่อไปค่ะ จะเริ่มที่สีม่วงค่ะ ลองเปลี่ยนทิศทางดูบ้างค่ะ ขีดให้เป็นไปในลักษณะทิศทางเดียวกันนะคะ ขีดเข้าไปหาสีม่วงค่ะ ค่อยๆขยับไม้บรรทัดทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เพื่อให้ได้เส้นสีม่วงหนาๆค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ตามด้วยสีแดงค่ะ ทำเช่นเดียวกันเลยนะคะ ต่างกันก็แค่ทิศทางนะคะ เราจะเฉียงไปอีกด้านหนึ่ง ค่อยๆขีดให้สีเขาเกิดการซ้อนทับกัน นักเรียนจะได้เส้นสีแดงหนาๆค่ะ ซ้อนทับกับสีม่วงนั่นเอง ซึ่งสังเกตว่าเราก็จะเห็นสีแดงและสีม่วงซ้อนทับกันด้วยน้ำหนักของสีที่เข้มขึ้น ก็จะเป็นสีออกแดงม่วงหรือว่าม่วงแดงนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ สีเหลืองค่ะ และตามด้วยสีสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือสีส้ม ขณะที่ขีดนะคะ นักเรียนต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะถ้าไม้บรรทัดสกปรกนะคะ ก็อาจจะทำให้ภาพของเราเลอะได้นะคะ ดังนั้นก็เราควรจะทำความสะอาดไม้บรรทัดก่อนที่จะนำมาใช้นะคะ ขีดไปเรื่อยๆค่ะ ระวังอย่าให้สีเลยเข้าไปในขอบเขตของสีเหลืองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผลงานของคุณครูแพ็คในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะสีที่เราใช้ก็ง่ายมากๆเลย นั่นก็คือแม่สีทั้งสามสีได้แก่สีเหลืองแดงและน้ำเงิน และแม่สีขั้นที่สอง ซึ่งก็ได้แก่สีเขียว สีม่วง แล้วก็สีส้ม เอาละค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้หวังว่าเด็กๆจะชื่นชอบ แล้วพบกันใหม่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้ของคุณครูแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว หวังว่าเด็กๆจะชื่นชอบกัน ใครที่อยากจะย้อนกลับไปดูวิดีโอทั้งหมดอีกครั้ง คุณครูก็ได้แปะลิงก์เอาไว้ให้เด็กๆที่ด้านล่างแล้ว แล้วอย่าลืมพบกันในสัปดาห์หน้า มารอดูว่าคุณครูแพ็ค จะสอนเด็กๆในเรื่องอะไรค่ะ